สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสู้กับภัยนะคะ สู้กับภัยในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปในงานมหกรรมทรัพยากรชีวภาพ และภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ซึ่งจัดโดยสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชนค่ะ หรือว่าสพพ.นะคะ โดยในงานนี้ค่ะมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักในคุณค่าของความหลากหลายทางชีวภาพ และภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ เพื่อรณรงค์ให้คนไทยหันมาร่วมกันใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพ และภูมิปัญญาท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ ซึ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นการช่วยสร้างรายได้ พัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนนั้นๆ รวมถึงเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ชุมชนต่างๆที่ได้ใช้ฐานของชีวภาพในแต่ละพื้นที่นะฮะ
ครับ ครับ
มาผลิตเป็นสินค้า เรามาดูกันก่อนได้ไหมฮะที่รัฐวิสาหกิจชุมชนชีววิถี ตำบลน้ำเขียนจังหวัดน่านใช่ไหมครับที่นี่รู้สึกว่าจะ
ใช่ครับ
พัฒนามากเลย
ครับอันนี้เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งมากเป็นอันดับต้นๆของชุมชนหลายๆชุมชนที่เราได้ช่วยกันร่วมประสานงานและก็ให้ความรู้และก็
ครับ ครับ
ให้คำปรึกษา ทางชุมชนชีววิถีเป็นชุมชนที่ พัฒนาขึ้นมาด้วยตัวเองในการที่เอาผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนเอามาใช้และก็พยายามจะส่งเสริมและก็เผยแพร่
เดี๋ยวเราไปดูหน่อยไหมสินค้ามีอะไรบ้างที่ไปทำกันฮะ
ได้ครับ ได้ครับเชิญครับ ครับอันนี้ก็
เอาของน้ำเขียนเลยนะ
ครับของน้ำเขียนนี่ก็มีทาง
ครับ
ครีมบำรุงผิวนะครับแล้วก็มีแชมพูมีสบู่นะซึ่งผมอยากจะเรียนว่าทางชุมชนเนี่ยก็มีความขีดความสามารถสูงที่เราผ่านเกณฑ์ของการให้
ครับ ครับ
ตราส่งเสริมจากสำนักงานของเราซึ่งจะเป็นมี3หลักใหญ่ๆคือ
ครับ
1เป็นมีวัตถุดิบจากพื้นที่จากชุมชน
ครับ
อันที่2ก็คือผลิตภัณฑ์ผลิตจากการผลิตที่มีความ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งที่การขายได้เนี่ยก็นำมาพัฒนาชุมชนต่อไปสร้างความยั่งยืน
ที่เราเห็นเป็นขวดขวดเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากนี่นะชีวภาพพื้นฐานเลยเช่น
ธรรมชาติทุกอย่างครับนะครับใช่ครับ อย่างเช่น
มะกรูด
มะกรูดมะเฟืองนะครับเนี่ยครีมมะเฟืองมาจาก
มะเฟือง ฮะ
เนี่ยครับผลิตภัณฑ์ธรรมชาติต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ครับ
เอามาพัฒนาให้มันกลายเป็นสินค้าใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่จะสร้างความอนุรักษ์ให้เกิดความยั่งยืนของพื้นที่นะครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็มีอย่างเช่นการบวชป่ามี
เช่น การบวชป่าการสร้างแนวกันไฟการปลูกเพิ่มสมุนไพร
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็เพื่อจะเป็นวัตถุดิบ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์กำลังจะเพิ่ม
ครับ
การขายขณะนี้ผลิตภัณฑ์จากชุมชนนี้ก็นำเข้ากับ ร้านค้าประเภท ทันสมัยนะครับเป็น modern trade ได้แล้ว และก็กำลังจะพัฒนาสู่การนำไปสู่การส่งออกไปยังต่างประเทศ
เลือกถูกไหมครับ เลือกถูกไหมครับว่าจะเอาอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะในนี้ครับ
ครับ ครับ เชิญ
ครับ มีชมพูอะไรเหรอฮะ
เราก็จะมีโลโก้ว่าสปอตไลท์
นี่เป็นอะไรฮะ
นะคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็
เป็นชมพูอะไรฮะ
อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นค่ะอ๋อ ตัวนี้จะมีแชมพูค่ะ เป็นแบรนด์ของชีวาน่านะคะ มีแชมพู
ครับ
มีครีมนวดผม มีเจลล้างหน้า มีโลชั่นบำรุงผิว
อันนี้ทำจากมะเฟืองเลย
ค่ะ มีสมุนไพร5ชนิดค่ะ
ถูกไหม ฮะอะไรบ้างฮะ
ก็มี มะเฟือง มีใบหมี่มีอัญชัน
นะ
มีใบบัวบก แล้วก็ใบชาเขียวค่ะ
อ๋อ ไหนใครเป็นคนที่จะคุยได้บ้างเรื่องนี้
เนี่ยเลยค่ะ
ครับคุณอะไรครับ
อ๋อชื่อสิรินันท์ค่ะเป็นผู้จัดการวิสาหกิจชุมชนชีววิถีจังหวัดน่านค่ะ
ครับผมครับ มีอะไรบ้างฮะที่เราได้พัฒนาเห็นบอกว่าต้องเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่น
อ๋อ อ่า ค่ะ
แล้วก็ถูกต้องตาม
ค่ะ
วิชาการด้วย
ค่ะคือปีนี้เนี่ยเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นมานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเฟืองเนี่ยค่ะในชุมชนเรามีเยอะมากมะเฟืองเปรี้ยวเนี่ยค่ะ
ฮะ ครับ
ค่ะแต่เดิมเราก็มาทำแชมพูกันอยู่แล้วซึ่งเป็นภูมิปัญญาแต่โบราณ
อืม
มะเฟืองเนี่ยจะดีต่อผมและผิวค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอปีนี้เราก็เติมสมุนไพรอีกตัวหนึ่งเข้าไปก็คือใบบัวบก
อืมครับ
นะก็จะแล้วก็ใบหมี่อย่างแชมพูนี่ก็มีทั้งมะเฟืองใบหมี่ดอกอัญชันชาเขียวบัวบกรวมกัน
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
แล้วแต่นั้นดั้งเดิมฮะที่มีชื่อเสียง
ดั้งเดิมที่มีชื่อเสียงก็คือใบหมี่ตัวเดียวค่ะแชมพูใบหมี่
ใบหมี่เป็นไงฮะใบหมี่
ตัวเดียวใบหมี่ก็จะมี
สินค้าไหน
อยู่ด้านหน้าค่ะใบหมี่อยู่ด้านหน้า
แล้วอันนี้ล่ะฮะ
อันนี้ค่ะต้นนี้ค่ะคือต้นใบหมี่
อ๋อนี่ต้นใบหมี่
นี่เป็นต้นเล็กนะคะ
คือพื้นเป็นสินค้าที่นั่นเลยเอาใบหรือเอาต้นหรือเอาราก
ใช้ใบค่ะใช้ใบค่ะ
ใช้ใบ
ใช้ใบมาทำแชมพูค่ะ
มาทำเป็นอะไร
คือภูมิปัญญาแต่โบราณเนี่ยคนโบราณจะสระผมด้วยใบหมี่
ทำเป็นอะไร อ๋อ
เอาใบหมี่มาขยี้ให้มีเมือกแล้วก็ใช้สระผมค่ะทำให้ผมนุ่ม
ครับ อืม
ผมนุ่มสลวยค่ะ
ครับ
แล้วก็สำหรับ ชีวน่านี่ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยคือเราต้องการเน้นการใช้มะเฟืองเป็นตัวหลักผสมกับสมุนไพรตัวอื่นเช่นใบหมี่ใบบัวบก
อ๋อครับครับ
นะคะ เพื่อให้ เหมาะกับแต่ละสภาพของเส้นผมนะคะมีทั้งแชมพูมีทั้งครีมนวดผมแล้วก็ที่สำคัญก็มีโทนเนอร์เช็ดหน้าด้วยค่ะซึ่งเป็นสินค้าขายดีตัวนี้นะคะ
อ๋อ อะไรฮะ
เป็นโทนเนอร์เช็ดหน้าค่ะชุบสำลีเช็ดหลังล้างหน้า
แล้ว
ค่ะช่วยทำให้หน้าใสนะคะ
แล้วน่าจะ อ๋อหน้าใส
ตัวนี้นะคะ
อืม
ค่ะเป็นสมุนไพร
วัยรุ่นใช้หรือผู้ใหญ่ฮะ
ใช้ได้ทุกวัยค่ะใช้ได้ทุกวัยค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ที่โดดเด่นอีกตัวนึงก็เป็นเกลือขัดผิวนะคะซึ่งจังหวัดน่านเนี่ยจะมีเกลือบ่อเกลือสินเทาบนภูเขาค่ะบ่อเกลือเราก็มาทำเป็นเกลือขัดผิวค่ะ
บอกเกลือ
ทำให้ผิวนุ่ม
ธารรัตน์ศรีจันดีนะคะ เป็นรองผู้จัดการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชีววิถีตำบลน้ำเกียนค่ะ
ครับ เห็นบอกมีสินค้าขายดีอยู่ที่นี่
ค่ะในส่วนของ
อะไรฮะ
นี่คือในส่วนของแชมพูใบหมี่อัญชันนะคะ
อืม
ใบหมี่นี่เป็นพืชสมุนไพรท้องถิ่นนะคะที่ชุมชนเรามีมากนะคะแล้วก็เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของผู้เฒ่าผู้แก่นะคะซึ่ง คนที่บ้านเขาจะใช้ใบหมี่ผสมน้ำซาวข้าวนะคะใช้สระผมนะคะเชื่อกันว่า ช่วยทำให้ผมคนที่ผมร่วงผมน้อยผมบางมีผมขึ้นมาค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ช่วยลดอาการค่ะลดอาการผมร่วงผมน้อยผมบาง
ผมร่วง อืม
ค่ะได้เป็นอย่างดี
งั้นคนน่านก็ไม่มีใครหัวล้านนะดิ
เราก็เลย <laughs> ค่ะเราก็เลยเอาภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่นะคะมาผสมผสานกับวิวัฒนาการสมัยใหม่ค่ะผลิตอออกมาเป็นแชมพูใบหมี่อัญชันนะคะ
ครับ อ๋อครับขายดีไหมครับ
ค่ะ ขายดีมากค่ะ
เห็นติดป้ายไว้ว่าขายดี
ค่ะแชมพูใบหมี่อัญชัน
ขายดีที่ไหนที่นู่นหรือที่นี่
เดี๋ยวนะคะแชมพูใบหมี่อัญชันนี่เราทำส่งมีบริษัทมารับซื้อนะคะค่ะมีบริษัทเซนบิวตี้คอสเมติกค่ะ
ส่งออกได้ไหม ส่งออกได้ปะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ส่งออกค่ะ
หรือขายในประเทศ เพราะฉะนั้นใครมีอาการผมคันอะไรก็ใช้ที่นี่นะ
ก็ ใช้ดีค่ะค่ะ
ครับชุมชนตำบลน้ำเขียน
อืม
อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเป็นชุมชนที่มีศักยภาพเข้มแข็ง
ครับ
ก่อตั้งวิสาหกิจชุมชนชีววิถีขึ้นมาซึ่งก็มีผลิตภัณฑ์หลายผลิตภัณฑ์ที่ อยู่ในคุณภาพที่ใช้ได้แล้วก็ขายใน Modern Trade ซึ่งขณะนี้ก็มีท่านประธานชุมชนอาจารย์ชูศิลป์ได้ให้ความรู้และความรู้จักกับอำเภอน้ำเขียนตำบลน้ำเขียนและ
ครับ อ่า
ชุมชนชีววิถีสักเล็กน้อยครับ
สวัสดีครับบ้านผมอยู่สุดขอบฟ้าล้านนาตะวันออกครับคือที่ตำบลน้ำเขียนอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านครับ
อ่า ครับ
กิจกรรมที่เราได้ทำกันอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของการรวบรวมกัน บรรดาสมาชิกในชุมชน แล้วมาจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
อืม
ชีววิถีครับซึ่งนำเอาทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งเรามีอยู่แล้วอย่างหลากหลายในชุมชน มาพัฒนาเป็น
สินค้า
สินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเราโดยเน้นในเรื่องของการนำเอาสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ครับ
แล้วได้ไปทำอะไรกับทางศูนย์ชีวภาพไหมฮะ
อ๋อผมใช้คำว่ามิตรแท้เพื่อเดินทางครับ
ฮะ
มิตรแท้เพื่อเดินทางระหว่างสพพกับทางน้ำเขียนเนี่ยเราได้รับ
ยังไงฮะ
การพัฒนาเรื่องขององค์ความรู้การนำส่งทางด้านเชิงวิชาการ ซึ่ง
ครับ
ภูมิปัญญาของเราเนี่ยอาจจะไม่มีพอกับเศรษฐกิจแนวใหม่
อืม
ก็เลยได้ความรู้องค์ใหม่องค์ความรู้ใหม่จากทาง
อืม
สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพครับ
ก็หมายถึงว่าเรามีองค์ความรู้กันอยู่แล้วคือชาวบ้านอาจจะใช้ต้นไม้นั่นใบนั่นใบนี่เพื่อที่จะในชีวิตประจำวัน
ครับมีอยู่แล้ว ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ก็ต้องมาใช้วิชาการจากศูนย์เข้าไปส่งเสริม
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วพัฒนารูปแบบสินค้าใช่ไหม
ครับพัฒนารูปแบบสินค้าทั้งรูปแบบสินค้าทั้งพัฒนา
ทำให้วางเหมาะสมกับตลาดขายได้
ครับ
ไม่ใช่เอา โอ่งมาขันใส่น้ำมันก็ใช้ไม่ใครกล้าใช้
ครับ ครับก็มันหมายถึงการเพิ่มมูลค่าครับมันไปเพิ่มมูลค่าครับ
เพิ่มมูลค่า แล้วเป็นไงฮะเศรษฐกิจดีขึ้นไหม
ตั้งแต่เราทำมาเนี่ยตั้งแต่ปีที่1ถึงปีที่ย่างเข้าสู่ปี7เราได้รับความสำเร็จอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจครับ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านมีรายได้ดีขึ้นครับมีรอยยิ้มดีขึ้นตามวิสัยทัศน์ที่เรา
ชีวิตดีขึ้นไหมรายได้ดีขึ้นไหม
มีอยู่ครับคือคำว่ากินอิ่มขึ้นนอนอุ่นขึ้นฝันดีขึ้นครับ
ฝันดีขึ้นกินอิ่มนอนหลับ
ครับ ครับกินอิ่มนอนหลับครับมีเงินใช้ครับ
กินอิ่มนอนหลับ ฮะโดยใช้
กิน อิ่มนอนอุ่น
ครับ
โดยใช้ฐานชีวภาพต้นไม้ข้างบ้านนี่แหละ
ครับ ครับโดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติเอาก็มีอย่าง
ใช่ไหม มีอะไรบ้างครับหนังน้ำเขียนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
ที่ง่ายๆคือที่เป็นพระเอกของเราจริงๆก็คือแชมพูใบหมี่ครับใบหมี่ก็คือเป็นพืชยืนต้นที่มันมีอยู่ในชุมชนเรามากมาย
ไม่มี
แล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่คนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณเนี่ยเขาเอามาใช้ในการ
ครับ
ขยี้แล้วสระผม แล้วก็มาพัฒนาเป็นแชมพูใบหมี่ตัวนี้ขายดีมากครับ
เขาเรียกว่าป้องกันหัวล้านผมร่วงอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ครับครับครับดูแลสุขภาพเส้นผมหรือดูแลสุขภาพหัวด้วย
นะ ชาวบ้านมีสักเท่าไหร่ฮะ
ที่น้ำเขียนมีประชาชนประมาณ 2,700 เกือบ 2,800 ครับมี 700 กว่าหลังคาเรือนครับ
ก็รวมตัวกัน รวมตัวกัน
ครับรวมตัวกันแล้วก็ลงทุนร่วมกัน อันนี้เป็นวิสาหกิจชุมชนที่ชาวบ้าน รวมหุ้นกัน อันนี้เป็นความสำคัญความสำเร็จเรื่องหนึ่งเหมือนกันครับที่ชุมชน ที่นั่นเนี่ยเขามีวัฒนธรรมคือจะทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องช่วยกับตัวเองก่อน
พึ่งตัวเอง
รวมพลังในชุมชนก่อนแล้วค่อยทำถ้าหากว่าเกินความสามารถค่อยเชื่อมต่อองค์กรอื่นมาช่วยครับ
ก็ทำมาทำอะไรฮะ
อ๋อวันนี้เรามีงานมหกรรมนะครับมหกรรมจริงๆเป็นงานประจำปีนะครับที่เราเอาผลงานที่ทางสำนักงานเนี่ยได้เข้าไปส่งเสริมแล้วก็สร้างให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้บวกกับการอนุรักษ์
ครับ
นะครับวันนี้ก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาออกงาน แล้วเราก็มีเรื่องของสมัชชาด้วยนะครับสมัชชาคือมาบอกว่าเรากำลังจะทำอะไรกันต่อในปีต่อไป
ครับเครือข่ายอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นเครือข่ายใช่ครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูหน่อยได้ไหมเพราะว่าประชาชนก็ยังงงอยู่ว่าไอ้ชีวภาพเศรษฐกิจชีวภาพมันคืออะไร
โอเค เดี๋ยวเราไปดู
ใช่ไหม